สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะจ้า คลิปบ่ค่อยได้ลงอย่าว่ากันเด้อจ้าก็กราบขอบคุณ ทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมเด้อจ้าทุกคนจ๋านะคะ ช่วงนี้ก็ยากแน่เนาะจ้ะเนาะหนึ่งแล้ง สองก็ต้องเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะจ้ะเนาะงัวก็หลายโตเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าก็ต้องช่วยกันเกี่ยวหญ้าให้งัวหาหญ้าก็ยากเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าปีนี้เห็ดก็บ่เกิดจ้ะหน่อไม้ก็บ่ทันเกิดจ้ะพี่น้องนะคะ ก็ เฮ็ดได้ก็คือแค่หาปลากับเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ มีอิหยังมาอวดเนาะจ้ะเนาะไปยกหลังจากที่ไปยกยอมาแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋านี่ค่ะ ก็มี น้ำจิ้ม นัวๆน้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผาเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ตำแบบนัวๆเลยจ้ะตะแคงบ่ได้เดี๋ยวเหี่ยจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ มีพวกผักจ้ะ ผักหอมเปรย์ผักชีฝรั่ง ผักชีไทยสะระแหน่เนาะจ้ะต้นหอมจ้ะแล้วก็ขนมจีนนะคะทุกคน แล้วก็ปลาจ้ะ อาจสิเหนื่อยเสียงแหบเสียงแห้งเด้อค่ะพี่น้องปลาเผาเผาเอาบุญอีหลีจ้ะพี่น้อง ปลานิลเผาไปยกยอมามื้อนี้ได้มา หลายอยู่จ้ะ ได้พอได้กินจ้ะก็เอาไปให้แม่นำก็เฮ็ดกินเจ้าของนำจ้ะพี่น้องนะคะ แล้วก็มีผักจ้ะ มีผักนี่จ้าผักสวยๆ สดๆจ้ะสลัดคอสนะคะทุกคน ผักสลัดคอสนะจ๊ะหากินได้อยู่ดอกจ้าเมืองไทยก็มีอยู่จ้ะ อยากกินก็พอได้กินอยู่จ้ะเอามาห่อ เฮ็ดเมี่ยงปลาเผากินเนาะจ้ะทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็มาทักทาย เอฟ ซี ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำจ้ะถ้า บ่มีเวลาสิสิไปดูแลทุกคนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าบ่ได้ไป support บ่ได้ไปเบิ่ง ก็เบิ่งอยู่บางเที่ยก็เบิ่งก็บ่ได้คอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าเวลาน้อยอีหลีจ้ะ มื้อนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตีสองเท่าปานนี้ยังบ่ทันได้นอนเลยเด้อจ้ะทุกคนนะคะ ต้องขอโทษหลายๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ จั่งค่อยพ้อคลิปดีๆถ้ามีเวลาก็สิอัดคลิปดีๆให้ลงเนาะจ้ะลงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องขานะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้าขอสวยก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ